สวัสดีจ้าวันนี้จะมาขีดยางให้คุณตาค่ะ อันนี้ก็แม่นสวนยางคุณตาค่ะ อันนี้ คุณตาซื้อใหม่นะคะอันนี้ค่ะ นี่เบิกคุณตาขีดนะคะ นี่ค่ะ จะมาทุกวันทุกวันเลยจ้ะเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บหนึ่งจ้า นี่ ได้แล้ว เดี๋ยวจะมา เห็นแล้วกันนะ เดี๋ยว นี่ตั้งกล้องอยู่นี้ ทำไมนะ เสร็จแล้วค่ะมาเลยค่ะ นี่อันนี้ก็เป็น จะ มาเห็ดตะขั้นนะ มันจะเป็นอย่างไร นี่ทุกคนเบิ่งนะกันนะนี่ นี่ทุกคน มัน นี่ ค่อยๆเห็ดตะกันนะ นี่ เห็นไหมทุกคน เห็นไหมทุกคนค่ะ นี่ จะมาดูใกล้ๆให้เบิ่งนะ จะเป็นอย่างไร นี่นะคะ นี่ จะเป็นสีนี้ค่ะนี่ ตักมาแล้วก็เป็นสีนี้ค่ะ ตักอยู่โป๊ะนี่ค่ะนี่ มาเบิ่งนะกันนะ ว่าจะเป็นอะไร นี่จะให้มันเต็มนะ นี่ เบิ่งเลยจ้ะ นี่จ้ะ โอ้โห เห็นไหมทุกคน เบิ่งดูใกล้ๆให้เบิ่งฉันจะเอาดูใกล้ๆให้นะ เดี๋ยว นี่ค่ะ นี่ เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวแปรงผมแป๊บนึง เห็นไหม ตั้งกล้องก่อนนะคะ มาเฮ็ดกันเลยค่ะ นี่ให้น้ำใส่แบบตรงนี้ นี่ จะให้มันเต็มแล้วค่ะ นี่ค่ะนี่ เต็มได้หนึ่ง ตั้งกล้องขอแป๊บหนึ่ง อึ๊บ นี่ได้แล้วค่ะ มาเลยมาเลยทุกคน มาเลยอย่ามาขีดยางกับน้องปลาเลยค่ะ นี่ค่ะ น้องหลีเป็นผู้ขีดนะคะ น้องหลีเป็นผู้ โอ้ยโอ้ย เฮียนะคะ เฮีย คนเฮีย ให้ใหม่ให้ใหม่ คนให้ใหม่ ที่ นี่ เฮียในหนึ่งทุกคนเฮียในหนึ่ง อึ๊บ เฮียในหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ อึ๊บ นี่เบิ่งนะคะ นี่ ถ้ามันถึงมือแล้วก็ล้างหน่อยนะแต่มันกัดมือค่ะ นี่ อุ้ย ต่อไปนี่ก็กันเลย เบิ่งแล้วนะ กรีดยางแล้วก็เป็นแบบนี้นะ นี่ ทุกคนเห็นไหม น้ำก็ใกล้สิหมดแล้วจ้ะ เต็มแล้วก็เต็มแล้วค่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวเดียวหน่อยหนึ่ง ถอกได้หนึ่ง โอ้ยพอละ เดี๋ยว น้องหลีหมดแล้วก็น้องหลีจะมาเอาค่ะ ไม่ถอกก็ได้ นี่ มันก็เต็มแล้วค่ะ เดี๋ยว อึ๊บ เบิ่งนะคะ นี่เต็มแล้วค่ะ ปิ่นกล้องก่อน นี่ค่ะเต็มแล้วค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นสวนยางค่ะเนี่ย อันนี้โปะใหม่ค่ะนี่ นี่ มันก็กำลังมาค่ะนี่ อันนี้ก็ซื้อใหม่ แล้วก็ไปเบิ่ง ตัวมันขีดแล้วนะใกล้จะเต็มโปะแล้วค่ะนี่ ตัวนี้ยังเก่าอยู่ค่ะ นี่ค่ะนี่ ก็อยู่สวนยางค่ะ ไม่ได้ไปไหนนะ ไปฉีดยาง ไปฉีดยางให้ FC เบิ่งค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ เห็นไหมสวนยางค่ะอันนี้ค่ะ เป็นสวนยางน้องปานเองค่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องแบบนึง เห็นไหมสวนยางอยู่ทางหลังนี่ค่ะ นี่ ต่อไปนั่นแล้วก็เป็นสวนยางแล้วค่ะ เลี้ยงงัวใส่หั่นแล้วก็ งัวก็เห็นสวนยางเพแล้วก็ ไม่ได้เอางัวใส่แล้วค่ะ แล้วก็ชิมาขีดยางให้ FC ทุกๆคนเบิ่งนะคะ เบิ่งนะนี่เต็มแล้วนะ นี่น้องปานเห็นเต็มแล้ว เห็นไหมทุกคนอันนี้ก็เป็น อันขีดนะคะน้ำขีดไหมนะ นี่ น้ำขีดสีเหลืองๆนิดหนึ่ง เห็นไหมทุกคน นี่ อยู่สวนยางแล้วค่ะนี่ ต่อไปท่านก็เป็นสวนยางคือเก่าค่ะปลูกสวนยางหลาย นี่ทุกคนจะ ให้น้องหลี ให้น้องหลีหมดก่อนนะน้องหลีจะมาเอา นะคะ เดี๋ยวจะดูน้องหลีมาก่อนนะ อันนี้ก็เป็นสวนยางแล้วค่ะ เอาเมียนปลูกกินแล้วค่ะ มันก็เป็นหมากกิน หมากก็มีจ้ะ แต่ว่าไม่ได้เป็นกินนะคะ ก็เป็นดิบๆปีหน้าก็จะเป็นหมากแล้วค่ะ ปีหน้า ผิด ว่าผิดไปแล้วก็ขอโทษขออภัยหน่อยนะ คันมันเป็นหมากแล้วแล้วก็เอาไปขายนะ คันมันเป็นโปะเต็มแล้วก็เอาไปขายทุกคนให้มีเงินนะคะ ให้มีเงิน ซื้อข้าวซื้อน้ำกินค่ะเพราะว่าไม่มีเงินกินนะคะ ก็ได้ขายอันนั้นอันนี้เพราะว่าไปซื้อของกินค่ะ คันไม่มีอันกินแล้วก็จะ อดทนเมี่ยนอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ น้องหลีมาก่อนนะ แล้วก็จะไปให้น้องหลีละค่ะน้องหลีขีดยางอยู่นะคะ จอดแม่นค่ะ คันว่าผิดไปแล้วก็ขอโทษขออภัยหน่อยนะ มาหยอดน้ำกรด มาหยอดน้ำกรดให้คุณตาค่ะ ขอ คันผิดไปแล้วก็ขอโทษขออภัยหน่อยนะ อะไร เดี๋ยวน้องปานจะท่าน้องหลีเด็บหนึ่งค่ะ น้องหลีจะมาไหม น้องหลีขีดยางอยู่ ทั้งลุ่มพุ่นอ่ะทั้งลุ่มพุ่นเนาะ น้องหลีขีดยางอยู่พุ่น หลีขีดยางอยู่พุ่นค่ะ ก็ได้มาเอาน้ำให้ ก็ได้เอาน้ำให้น้องหลีไปใส่นะคะ เพราะว่าให้มันมีน้ำล่ะค่ะ เพราะได้กินอะไรเหมือนทุกอย่างค่ะ ก็ว่าผิดไปแล้วก็ขอโทษขออภัยหน่อยนะ นี่ตรงนั้นน่ะ ก็เป็นสวนยางที่น้องปานนะ คุณตาปลูกค่ะ คุณตาปลูกให้น้องปานแล้วก็นี่ อันนี้สวนยางคุณตาค่ะ สวนยางน้องปานก็อยู่ในบ้านค่ะ แล้วก็ไม่อยู่นี่นะ สวนยางน้องปานน่ะ ก็อยู่ในบ้านพูนะ ก็ไม่ได้ มา ก็ไม่ได้ ไปขีด ยางอยู่ในบ้านนะ อยู่ในบ้านสวนของน้องปานเองค่ะ เพราะว่ามาขีดอยู่นี่ค่ะ อยู่นั่น อยู่ตรงในบ้านพุนก็ ไม่ได้ขีดค่ะ ก็ได้มาขีด ของคุณตานี่ค่ะนี่ ทุกคนเห็นไหมนะ ทุกคนก็เห็นสวนยางแล้วนะทุกคนนี่ เดี๋ยวจะปิ่น ให้เบิ่งบึดหนึ่ง แม่สวนยางค่ะแดดร้อนจริงๆนะคะ โอ้ยร้อนจริงๆ ไม่มีพัดลมค่ะ ไม่มีพัดลมค่ะ เดี๋ยวถ้าน้องหลีมาค่ะ นี่ วันนี้ก็ขอปิดคลิปเลยค่ะ เพราะว่ามีแต่เพียงแต่ข้อนี้ค่ะ ก็ได้หลายเนาะทุกคนเนาะ นี่ ทุกคนค่ะนี่แต่อยู่สวนยางนี่ค่ะบ่ได้ไปใส่ ถ่ายคลิปให้ FC เบิ่งแล้วก็ ปิดคลิปแล้วนะ ก็ หยอดน้ำกรดแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวจะเมื่อแล้วค่ะ ขอกราบนะคะ บ๊ายบาย